สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนข่าวดีวงไฮโซหนุ่มไฮโซทายาทตระกูลดังคุกเข่าขอสาวเจียรวนนท์แต่งงานเรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับแนวหน้าของประเทศเมื่อทายาทของสองตระกูลดังซึ่งขึ้นแท่นมหาเศรษฐีของไทยอย่างเจียรวนนท์และโสภณพนิชกำลังจะเป็นทองแผ่นเดียวกันเมื่อชานันท์ โสภณพนิชบุตรชายของชาติศิริ โสภณพนิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพและกมลนันท์ เจียรวนนท์บุตรสาวของศุภชัย เจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดหรือ CP คู่รักคู่หวานที่ฝ่ายชายได้ทำการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่รีสอร์ทหรูบนชายหาดเกาะมัลดีฟท่ามกลางความยินดีของทั้งสองครอบครัวอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ